เอ่อ อันนี้หลายก็ใส่หลายครับ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายแล้วแต่ความชอบก็คือ แล้วแต่ความชอบอีกนั่นละ มันก็คือแกงหน่อไม้ล่ะครับผู้ใดใส่บวกบวบก็ได้บัก ขั้นตอนต่อไปเอาเป็ดลงเลยครับนี่ อืม นี่ครับเป็ดคนอหนึ่งก้อน อืม หนึ่งทัพพี สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับกลับมาพ้อกันในช่องอีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนูเด็ดมานำเสนอคือเก่าครับ อาหารแบบลาวๆอีสานบ้านเฮานะครับ ก็สิเป็น เป็ดครับผม นี่ อ่อมเป็ดเฮาสิมาอ่อมเป็ดเป็ดเทพครับ นี่ อันนี้เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้ว เป็ดอ่าส่วนหน้าอกครับ ประมาณ สองข้าง หน้าอกสองข้าง นะครับ วัตถุดิบของเฮาก็มี แบบอีสานบ้านเฮาล่ะครับก็สิมี ใบชะพูนะครับหรือว่าใบผักอีเลิศนะครับบักเขือ บักทั่วบักทั่วนี่แล้วแต่สิใส่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับ ผักชีลาวนะครับบักบวบบักบวบนี่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบครับใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ หอม หอมบัวนะครับหรือว่าต้นหอมแล้วก็ผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับ เครื่องกับมีส่ำนี้ครับบ่มีหยังหลาย โอแกงอ่อมของเฮาก็ง่ายๆ นะครับแบบอีสานบ้านเฮาเลย ครับบักบวบนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ อันนี้มัน กระแสบเนาะผู้ลางคนเขาก็บ่มัก อ่าครับอันดับแรกเฮาสิมาหั่นผักก่อนครับ บักเขือนี่ครับ ครับต่อไปก็ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเฮาสิหั่น ใหญ่ๆจักหน่อยครับนี่ นี่ครับหั่นเคิงเลยเพราะว่าเฮาเอาไปต้มเดี๋ยวมันก็ยุบ นี่ ตามด้วยผักชีลาวครับ หอมครับผู้ลางคนเขาก็บ่มัก บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ความชอบคือกัน หั่นยาวๆครับประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับเฮาสิบ่หั่นน้อย หนึ่งนิ้ว ความยาวมัน กะเอาครับบ่ต้องเอาบรรทัดมาวัดเด้อครับ กะประมาณหนึ่ง บักทั่วครับ อันนี้ก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับบักทั่ว นี่ครับแต่ว่าผมใส่ ต่อต่อไปครับ หอมบัวครับหรือว่าต้นหอมของเฮานี่เอง อ่ะต่อไปบักบวบครับ บักบวบนี่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับก็คือ แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละ อันนี้ ผักชีเนาะครับผักชีเฮาก็หั่นไปใส่ ต้นหอมเลย อ่า หั่นเสร็จแล้วครับไปเฮาสิไปลงมือแกงกันครับ อ่านี่ครับหลังจากที่เฮาข้างหม้อเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปครับ ข่า เอ้ยใบมะกรูดกับตะไคร้ แล้วก็พริกที่เฮาตำครับ ที่มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ พวกกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ หลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเอาเป็ดลงเลยครับนี่ อืม นี่ครับเป็ด ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดครับ ให้มันเป็ด สุกเดี๋ยวเราจะค่อยมาใส่ผักเนาะ ครับผม โอ้ยน้ำเดือดแล้วครับ ใส่บะเขือนะครับใส่ไปเลย บะเขือมันสุกยากเราใส่ไปก่อน นี่ครับ ใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับ บักบวบ กับบักทั่วบักทั่วฝักยาวบักทั่วฝักยาวนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับอันนี้มันมี มันมีอยู่ในบ้านนะครับก็เลยเอามาใส่ร่วมกัน นะครับใส่ร่วมกันซื่อ ใส่ลงไปครับ อ่ะเดี๋ยวปิดฝาไปให้น้ำมันเดือดครับให้มันสุก อ่านี่ครับพ่อบักบวบ กับบักเขือเริ่มสุก ใส่ผักอีเลิศครับผักชีลาวนะครับใส่ไปเลย นี่ครับปิดไว้สักแป๊บหนึ่งเขามาปรุงครับ นะครับหลังจากน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วห้าสิมาปรุงครับขั้นตอนต่อไป คือมันสุกไปแล้วครับตอนนี้ คนอร์หนึ่งก้อน รสดีครับ ประมาณ ช้อนนิดๆ อ่ะปล่อยไปแป๊บนึงนะครับ เอาขั้นตอนสุดท้ายครับน้ำปลาร้าต้มสุก อืม หนึ่งทัพพี สุดท้ายเลยครับนี่ ต้นหอมผักชี นี่ครับ เรียบร้อยครับแบบ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ มีสำนี ครับเรียบร้อยครับสำหรับอ่าอ่อมเป็ดนะครับอ่อมเป็ด ก็คือว่าง่ายๆก็คือ รวมผักทุกอย่างแหละครับ มีหยังก็ใส่นะครับแล้วแต่ความชอบผักนี่ นะครับผักแบบบ้านๆว่าเออก็คือผักน้ำเคียงหัวเฮานี่แหละถ้าเกิดเป็น คนต่างจังหวัดเด้ต่างอีสานบ้านเฮาครับเขาเก็บผักหยังมาเขาก็ เอามาใส่มาใส่ครับพวกบักเขือบักบวบนะครับ อ่าปกติสิใส่ผักไส้นำนะครับเพื่อที่ให้มันขม ขมอำลำนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เขาบ่ใส่ นะครับ ก็คือแกงผักรวมแกงทุกอย่าง นะครับมีหยังก็ใส่อันนั้นนะครับเฮ็ดง่ายๆครับบ่ยาก ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็แล้วแล้วนะครับเฮ็ดตามขั้นตอนนี้ก็ รสชาติ ถึกปากครับคนอีสานบ้านเฮาแน่นอนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ